เรามาต่อกันในหน้าที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 ค่ะ ดินสอ 10 โหล มีกี่แท่ง ดินสอ 10 โหลมีกี่แท่งนะคะ เราก็ต้องรู้ก่อนเลยในความรู้เบื้องต้นเนี่ยว่า 1 โหลเนี่ยของ 1 โหลคิดเป็นของกี่ชิ้นนะคะ วิธีทำค่ะ ก็เขียนเลยว่าดินสอ 1 โหล มี 12 แท่ง 1 โหลมี 12 แท่งนะคะ แต่ถ้าดินสอ 10 โหล ดินสอ 10 โหล ดังนั้น คิดเป็นดินสอ ก็นำ 10 คูณ 12 ได้ 120 แท่งค่ะ ก็จะเป็นคำตอบ ต่อไปข้อที่ 8 ตุ๊กจัดโต๊ะประชุม 15 ตัว แต่ละตัวใช้เก้าอี้จำนวนเท่ากัน และใช้ทั้งหมด 90 ตัว โต๊ะประชุม 1 ตัวใช้เก้าอี้กี่ตัว ทีนี้สิ่งที่โจทย์ให้มาคือจำนวนโต๊ะประชุมนะคะ แล้วก็จำนวนเก้าอี้ที่ใช้ทั้งหมด อยากรู้ว่าโต๊ะประชุม 1 ตัวเนี่ยใช้เก้าอี้ทั้งหมดกี่ตัว เราก็จะนำจำนวนเก้าอี้ทั้งหมดตั้งนะคะ หารด้วยจำนวนโต๊ะค่ะ วิธีทำ ใช้เก้าอี้ 90 ตัว ในการจัดโต๊ะ 15 ตัว ดังนั้น โต๊ะประชุม 1 ตัว ใช้เก้าอี้ ก็ 90 ตั้งหารด้วย 15 นะคะ 15 อะไรให้ได้ 90 ก็คือ 15 6 90 ค่ะ แสดงว่าโต๊ะประชุม 1 ตัวเนี่ยจะใช้เก้าอี้ในการจัดรอบโต๊ะเนี่ยทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองค่ะ ต่อไปในข้อที่ 9 ค่ะ นัดขับรถยนต์ 9 ชั่วโมง ได้ระยะทาง 675 กิโลเมตร นัดขับรถยนต์ด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละกี่กิโลเมตร อันนี้นะคะ โจทย์ถามความเร็วเฉลี่ยนะคะ ก็คล้ายๆกับที่เราเคยทำมาแล้วเนาะ ก็คือเอาระยะทางทั้งหมดเป็นตัวตั้งค่ะ แล้วก็หารจำนวนชั่วโมงที่ขับรถยนต์นะคะ วิธีทำได้เลยค่ะ ขับรถ เป็น ระยะทาง 675 กิโลเมตร นัดขับรถยนต์ 9 ชั่วโมง ดังนั้น นัดขับรถยนต์ ด้วย ความเร็ว เฉลี่ย ชั่วโมงละยาวไปนิดนึงนะคะ มาต่ออีกบรรทัดหนึ่งแต่ถ้าใครบรรทัดเดียวจบก็บรรทัดเดียวไปเลยนะคะ ใครไม่พอก็มาต่ออีกบรรทัดหนึ่งค่ะ เอา625 ตั้งหารด้วย 9 นะคะ เราก็หารตามปกติได้เลย 9 อะไรให้ได้ 6 ไม่มี แต่ 9 อะไรใกล้เคียง 67 ก็มี 9 7 63 ค่ะ 67 ลบ 63 เหลือ 4 ดึง 5 ลงมากลายเป็น 45 9 5 45 แสดงว่า ขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยเนี่ย 75 กิโลเมตรค่ะ ตอบเลขไทยด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมแบบฝึกหัดถัดไปในวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ